สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าคะเรามาดูรีวิวต่อเลยค่ะ เป็นเดรสแฟชั่นสาว big size นะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโล ราคา ห้าพัน บาทค่ะ จำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋า อ่ะ แต่ว่าพี่มินค่ะมีแต่นะคะ
แต่ยังไงคะแต่อะไรคะ
สำหรับเดือนนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจากปกติ ห้าพัน บาท ใครที่เป็นสมาชิกแล้วไม่ต้องจ่ายราคานี้ค่ะลูกค้าจ่ายเพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ จาก ห้าพัน บาทเหลือ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ จากต้นทุนแบบว่า สามสิบ กว่าบาทลดเหลือ
ค่ะ
ยี่สิบสามบาทลูกค้าจ๋าต้นทุนยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบาท อ๋อ
บาทลูกค้าจ๋า
ยี่สิบสามบาทเท่านั้นนะคะเดทนะคะน้ำขาเหมือนเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า นี่พี่มินสวยอ่ะ
โอ้ยสวย
ไม่อยากวางตัวนี้เลย
อุ้ยน้ำขาของพี่คล้ายๆมัดย้อมเลย
ใช่ค่ะอ่ะ
โอ้สวยยั่วๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ คือแบบว่าจาก ห้าพัน บาทนะคะ ลดเหลือแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำอุ๊ยพี่มิ้นไซส์หนูปลื้มมากปลื้มมากไซส์หนูเลยลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะใครที่สนใจสามารถ เอฟ ได้เลยยิ่งเป็นสมาชิกอยู่แล้วลูกค้าจ๋าจ่ายเพียง สามพัน บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม ห้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า สามพัน บาทเท่านั้นเป็นรวมเนื้อผ้านะคะไซส์นี้น่าจะเริ่มแต่ L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ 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 แอล เลยนะคะลูกค้าจ๋าก็คือเป็น big size นะคะสวยอะรวมผ้าด้วยลูกค้าจ๋ามีมาทุกเนื้อผ้าผ้าซิลผ้าชีฟองผ้าคอตตอนผ้ายืดผ้าสเปนเด็กมีมาหมดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะโอ้โหข้อดีของเขาแบบเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็รวมแบบผ้านะคะ ลูกค้าคะเป็นแบบนี้อุ้ยช่วงนี้ขายดีน้ำ
อันนี้สวยเลย
ใส่ไปทะเลได้
ได้นะคะ
ใส่ไปเที่ยวใส่ไปออกงานได้เลยนะคะ
อ่าแม่นาคมาแล้วจ้าแม่นาคมาแล้วค่ะไม่ใช่แม่นาคพระโขนงนะคะลูกค้าจ๋าแม่นาคแม่งานบวชลูกค้าจ๋านี่แบบนี้ได้เลยเป็นแบบว่าลูกไม้อุ้ยสวย
ไม่ใช่ เอาไว้ไปรำ ได้ค่ะอุ้ยสวยๆเลยนะคะ
สวยเลย
เป็นแบบว่าสีสันของเขาก็คะมาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะสีพื้นนี่สีแบบว่าฉูดฉาดนี่นะคะ
ใช่ค่ะต้นทุนยี่สิบสามบาท
ลายดงลายดอก
ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกต้นทุน
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะอยากเป็นสมาชิกค่ะซื้อสินค้าราคาปกติครบ
ค่ะ
สองหมื่น บาทค่ะได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกของบัคเลยหรือว่าลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ดูสมาอาดูโปรแล้วโปรโมชั่นของเราชอบมากสวยมากมีแต่รายการน่าสนใจสามารถซื้อค้าซื้อรวมกันให้ได้
ค่ะ
สองหมื่น ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ในราคาพิ่เศษไปเลยนะคะ
ใช ค่ะ สุดคุ้มมาก
อาทิเช่นพี่มิ้นค่ะอาทิเช่นนะหนูยกตัวอย่างถ้าลูกค้าอยากเป็นอาอยากได้ราคาสมาชิกเลยกระสอบนี้ราคา
ค่ะ
สามพัน บาท ซื้อเจ็ดกระสอบลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกเลยแต่ว่าสินค้าไม่แน่ใจว่ามีถึงหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะแบบว่าค้ากับหมวดอื่นก็ได้นะคะลูกค้าขาสามารถซื้อแบบว่าค้าหลายๆหมวดได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครที่สนใจอยากเป็นสมาชิกนะคะรีบเลยนะคะลูกค้าจ๋าตั้งแต่วันนี้นะคะยอดสะสมนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเมษายนสามารถสะสมได้นะคะลูกค้าจ๋าซื้อวันนี้หมื่นหนึ่ง
ค่ะ
อีกสองวันมาซื้ออีกหมื่นหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าแต่ต้องอยู่ภายในเดือนเดียวกันนะก็คือว่าเดือนต่อเดือนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าแบบว่าสนใจกระสอบนี้สามารถ
อุ๊ย
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ เป็นสมาชิกอยู่แล้วจ่ายยอดเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้ายังไม่เป็นสมาชิกก็จ่ายยอด ห้าพัน บาทนะคะ เอ่อเป็นแบบไหนก็คุ้มนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารีบๆเลยนะคะวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะคะลูกค้าจ๋านับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะเดี๋ยวจะหมดโปรโมชั่นก่อนนะคะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเรามีหลากหลายรายการมากนะคะลูกค้าจ๋าบางหมวดอาจจะหมดแล้วนะคะบางหมวดอาจจะมีสินค้าอยู่นะคะลูกค้าสามารถเช็คกับแอดมินได้นะคะหรือว่าเช็คกับพนักงานขายโดยตรงได้เลยนะคะอ่ะสวยๆเลย
ค่ะ พบพบ ใช่ ค่ะยิ่งโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ
รบกวนลูกค้าวัดไข้หน่อย
สุดคุ้มมากนะคะ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกก็จับจองกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
รบกวนลูกค้าวัดไข้ ลงชื่อ
ให้ด่วนให้เร็วให้ไวเลยนะคะ ลูกค้าค่ะต้นทุนเพียงแค่ ยี่สิบสาม บาท ลูกค้าสามารถเอาไปจับเหมือนแบบว่าไปซักไปรีดนะคะ สามารถอัพราคาขึ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใครไม่อยากออกจากบ้านก็ขายออนไลน์ลูกค้าจ๋าขายออนไลน์อยู่บ้านค่ะไลฟ์สดค่ะได้ค่ะตาม ไอ จี ตาม Facebook นะตามแอปพลิเคชันต่างๆก็สามารถขายได้อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยเปิดไหล่เก๋ๆ
น้ำ ที่ได้เปิดไหล่แล้วแถมเป็นป้ายห้อยนะคะ เป็นป้ายห้อยของซาร่ามาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ
ปาซาร่าก็มา
คือแบบว่าสวยมากนะคะ คือแบบโอ้โหจัดเต็มมากพี่จะไปออกงานตอนกลางคืนจะไปเที่ยวนะคะ
อุ้ยนี่สวยอ่ะ ได้ใช่ไหมคะอ่ะสวยๆเลยลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์นี่ถ้าดูไม่ออกก็ประมาณพี่มิ้นขึ้นประมาณพี่มิ้นจนมาหาหนูนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เลยหนูไปก็มีค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์นะคะสวยๆเลยเป็น
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
big size
ใช่ค่ะ
เน้นย้ำอีกรอบค่ะสำหรับสมาชิกต้นทุนยี่สิบสามบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยตัวนี้สวยอ่ะ
ใช่
เหลืองๆสวย
คือแบบว่าสุดคุ้มมากนะคะ
สวยเลย
เพราะว่าสาว big size ตามตลาดทั่วไปนะคะ คือหลักหลักๆคือ สามร้อย กว่าบาทอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปจับได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เอาไปซักไปรีดให้เห็นทรงนะคะ ตัวนี้แบบว่าทำราคาได้ดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะตัวนี้นะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจออุ้ยตัวนี้สวยอ่ะชอบสีสดๆแบบนี้จังเลย
อืม
สวยมาก
นี่เป็นแบบว่าของคอแบบนี้ก็มีมานะคะ สวยๆเลยนะคะ
ใครที่สนใจรีบเลยนะคะมีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะหมดแล้วหมดเลยเด้อราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า ห้าพัน บาทลดเหลือ สามพันบาทเท่านั้นคือลดไปเลยต่อกระสอบ
สามพันบาทเท่านั้นค่ะ
สองพัน บาทอุ๊ย
ใช่ค่ะ
อุ๊ยลูกค้าจ๋าซาร่า
ว้า
ป๊า
ว
ดปลายห้อย
สาราป้ายห้อยป้ายห้อยมา
ปลายห้อยมาเลยอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ต้องแต่งเลย
อุ้ยพี่มินน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักเลยนะ
เหมาะกับหนูจังเลย
น้ำค่ะเขาไม่ได้เอามาจาก
อ๋อ
บ่งบอกมากเลยนะคะ
งัดออกได้นะคะลูกค้าจ๋างัดออกได้นะคะอุ้ยสวยเลย น่ารักมาก
อุ้ยจะเป็นตัวไหนก็สวยเลยนะคะ สาว big size เหมาะมากนะคะ
อุ้ยเซ็กซี่
เหมาะกับคนไทยเลยนะคะ แล้วก็ผ้าของเขาก็ใส่สบายมากนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นผ้าชีฟองผ้าคอตตอนมีมาหมดค่ะ รวมมาหมดค่ะ ใครหาผ้าอะไรมีมาหมดในนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สวยๆเยอะๆเลยใครอยากเห็นสินค้าจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ
เป็น
บริษัทเปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋า
ติดมาก
หรือว่าใครที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัด มาไม่ได้ลูกค้าจ๋าให้เราจะส่งให้ได้นะคะ เราจะส่งกันทั่วประเทศเลยนะคะอุ้ยสวย
ใช่ค่ะ เราจะส่งกันแทบทุกวันเลยนะคะ
สวยเลย
ลูกค้าค่ะยกเว้นวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ ขนส่งของเราหยุดนะคะ
อันนี้เป็นคล้ายๆผ้าเลยอนค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆมีทั้งสั้นมีทั้งยาวคะมาเลยในหนึ่งกระสอบนะคะ สุดคุ้มมากแขนสั้นแขนยาวเป็นแฟชั่นนะคะปาดซ้ายปาดขวานะคะใส่ดงใส่เดี่ยวมีมาหมดค่ะมีมาทุกวัยค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยนี่สวยจังอ่ะ
ค่ะ อุ๊ยสวยแต่งแบบว่าแต่งลายฉลุแต่งเป็นผ้าแบบว่าชีฟองแบบนี้ก็สวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าใครอยากขายงาน big size ค่ะไม่ต้องแย่งตลาดค่ะลูกค้าจ๋าบางพื้นที่บางตลาดแทบจะไม่มีงาน big size ขายลูกค้าจ๋าเอาหมวดนี้ไปขายได้เลยบางทีเราอาจจะเป็นคนเปิดตลาดก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
เป็นงาน big size นะคะอุ้ยที่นี่สวยอ่ะ
เพราะสาว big size เขาค่อนข้างหาแบบว่าหาแบบ
นี่สวยมาก
หาคนขายยากเนาะ
สวยมาก
ลูกค้าสามารถเอาไปเปิดตลาดก่อนได้เลยหมวดนี้ขายดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำยิ่งสมาชิก สามพัน บาทเท่านั้นขายอยู่แล้วค่ะอย่าลืมเอาไปเพิ่มค่ะลูกค้าจ๋าขายอย่างอื่นอยู่แล้วอย่าลืมเอาไปค้าไปเสริมค่ะลูกค้าจ๋า สามพัน บาทเท่านั้นนะคะเน้นย้ำอีกรอบสำหรับสมาชิก สามพัน บาทเท่านั้นลดไปเลยต่อกระสอบ สองพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบสาม บาทต้นทุน ยี่สิบสาม บาทลูกค้าจ๋าคือสุดคุ้มอ่ะเอาไปขายเอาง่ายๆนะถ้าขายด่วนขายเร็วขายไวนี่ตัวละร้อย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ตัวละร้อยนี่คือแบบไปเร็วมากลูกค้าจ๋าดู
ไปเลยนะคะ
สวยๆแบบนี้
โหตัวละร้อยนี่ต้นทุนแบบว่าจาก ยี่สิบสาม บาทตัวละร้อยนี่ก็คือหลายเท่าเลยนะคะสี่เท่าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ ลูกค้าแบบว่าสามารถไปทำราคา หรือบางตัวอาจจะทำราคามากกว่านั้นก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะซักทำความสะอาดค่ะลูกค้าจ๋าซักรีดค่ะรีดหอมๆค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวนี้อัพราคาได้ถึงสองร้อย สามร้อยเลยนะคะยิ่งเป็นเสื้อผ้า เพราะอะไรเราถึงบอกว่ามันทำราคาได้เพราะว่าเราเป็นคนไซส์นี้ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เวลาไปตลาดลูกค้าจ๋าหนูไม่เคยซื้อเสื้อผ้าที่ตัวนึงต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบเลย
ถูก
เฉพาะเสื้อตัวเดียวก็สามร้อยห้าสิบแล้วลูกค้าจ๋าจริงๆค่ะใครที่อยากได้งานเดรสไปขายหมวดนี้แนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวย สวยเลย อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันประมาณค่ะอุ้ยลูกไม้อ่ะ ลูกไม้สวยมาก เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็น เดรสแฟชั่น big size นะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลค่ะราคา ห้าพัน บาทนะคะจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนะคะแต่ว่าสำหรับเดือนนี้นะคะสำหรับสมาชิกค่ะเรามีโปรค่ะลูกค้าจ๋าจากปกติ ห้าพัน บาทเราไม่ขายนะคะโปรโมชั่นพิเศษค่ะลดไปเลย สองพัน บาทนะคะจ่ายยอดเพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะคะจาก ห้าพัน บาทลดเหลือ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะต้นทุนเหลือเพียงตัวละ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อ BUC ได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ BUC ของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ